เป็นความยากลำบาก <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปลายฟ้านะคะ วันนี้เรามาสวนเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ประเทศเบลเยียมประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราจะพามาปีนต้นเชอรี่กันนะคะ <laughs> มีเชอรี่ แต่ต้นที่เราเห็นเนี่ย คิดว่าหลายปีแล้วหรือยังคะป้า ต้นเชอรี่นี้นานยังคะ
Hoe lang kan die cherry? Hoe lang, hoe oud kan de cherry?
โอ้
40 jaar.
ต้นเชอรี่นี้อายุ 40 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ไม่ดกเลยนะคะ เราจะมาเก็บกันทุกปี แต่ต้นเนี้ยอายุเขา 40 ก็เหมือนมะม่วงบ้านเราแหละเนาะ ต้นใหญ่มากเลย แต่วันนี้ปลายฟ้าจะปีน <laughs> ปีนต้นเชอรี่เก็บกันเลย เราเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่คะคุณป้า <laughs> เก็บเชอรี่ <laughs> คุณป้ารัชชานะคะ กำลังเก็บเชอรี่อยู่ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะแปลงร่างเป็นลิงแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นต้นเชอรี่นะคะ ไปเก็บข้างบนนะคะ มีส่วนหนึ่งเก็บด้านล่างด้านใช้บันไดนะคะ แต่อันนี้เราจะปีนขึ้นต้นไม้ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะคะ มีเหล็กถังแล้วเราก็จะเกี่ยวกับก้านไม้นะคะ แล้วก็จะเก็บเชอรี่ได้ โอเค เดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นความยากลำบาก <laughs> อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น นี่คือพื้นล่างนะคะ <laughs> ปีนขึ้นมาสูงมาก มาดูต้นเชอรี่ของเรา นี่ จับไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย โอ้โห ตอนนี้เริ่มดำแล้ว เนี่ยถ้าดำอย่างนี้เนี่ย โอ้หวานเลยอะ ลูกใหญ่แล้วก็กรอบด้วย นี่ เนี่ยค่ะ ถ้าดำๆอย่างนี้เนี่ย หวานมาก นี่เราเก็บได้นิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราเก็บต่อก่อน นี่ เวลาเก็บต้องเก็บทั้งก้านนะคะ มันจะได้รักษาความสดไว้ได้ และแล้วเราก็เสร็จสิ้นการเก็บเชอรี่ของเรา นี่เรามาดูผลงานนะคะ ว้าว
Kersen.
Kersen.